ครับผม สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ครับผม สิพาไปแก้มือครับ หลายคนอาจสิฮู้แล้วว่าแก้มืออีหยัง หมอนี่ต้องพาไปซิดเบ็ดแท้ๆครับผมสิพาไปซิดเบ็ดครับ ไปแก้มือหลังจากคลิปที่แล้วเนาะ เฮาบ่ได้จักตัว มื้อนี้ต้องได้ครับผม ผมสิพาไปปลาบอครับผม บ่อเลี้ยงเนาะ แต่ บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆนะครับบ่อเลี้ยงปลานี่ ก็ มีคนไปซิดแหละครับผม แต่ว่าเขาก็บอกว่า ปลามันบ่ค่อยกินเบ็ดครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นญ้อนหยัง เฮาก็สิไปครับผมถ้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่
Okay.
แต่มันต้องได้ครับผม ผมเชื่อว่ามันต้องได้ คันบ่ได้ก็ เป็นนำคนครับผมบ่หมานเอง โอเคครับผม ไปหมายครับผม ครับผมก็ฮอดที่หมายแล้วนะครับผม ก็ มื้อนี้เป็นบ่อปลาเลี้ยงเนาะครับผม นี่ครับผมสภาพบ่อเฮาเนาะ ผมก็ลงได้ลงไปแล้วครับผมเบ็ดสองคันเนาะ เป็นหน้าดินคันหนึ่งครับผม แล้วก็ สปิวคันหนึ่งครับ รอมึงครับผมว่ามันสิ work แบบใด ก็เป็นบ่อปลาเลี้ยงของ เถ้าแก่ได้ครับผมร้านสมพิษครับผม สนับสนุนครับผม อยากให้มีคลิปตกปลาม่วนๆครับผมไปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้สิได้โต หรือบ่ได้โต ก่อนอื่นครับผมไปเบิ่งอุปกรณ์ครับผม
Okay.
ไปครับ นี่ครับผม อุปกรณ์เฮาเนาะ นี่ครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็ นี่ครับผม พ่อแม่ก็พี่น้องกับพ่อที่หูเนาะแต่ว่า บ่เปิดได้ครับผมเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ นี่แหละครับกับพ่อสีเดากันออกเนาะครับผม นี่ครับผม ขนมปังครับผม แล้วก็สิมี ขนมปังด้วยกันครับ บ่ต้องบอกดอกนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์สิกินผมอีกครับ นี่ครับผสมออกมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ครับ แต่สิมี ชิ่งเดียวนะครับผมสองขั้นครับผม ซื้อมา ลอกออกแล้วครับผม เดี๋ยว คนทางบ้านที่หูเนาะว่าเท่าใดเราจะถือคอนเขาครับ นี่ครับผมสองขั้นครับถือมาท่านได้กินปลาพ่อโตแล้วครับผม มาเบิ่งกันครับผมว่ามื้อนี้ผมจะได้จักตัวครับผม โอเคครับ ไปลุ้นกันครับผม มาแล้วครับผม แต้มแรกครับ เป็นปลาหมอนะครับผมใส่กะ โอ้ยใหญ่ครับผม ใส่นี่กะหายากเนาะปลาหมอเนาะ โอเคครับผมไปลุ้นกันต่อครับ
ก็ลงแห บัตรทีเดียว
มันที่เลี้ยงเขาเปิดลงแหมัน
ไม่เอา
เอาแล้วไม่ใส่นะ
มันก็ไม่จับ
ต่อเบ็ดเป่าลงกันเด้อเบ็ดเป่าลงกันเด้อเดี๋ยวมาเด้อ ทางอีว่าทางความเจ็บแอว
ไม่ใช้โทรศัพท์
เบื้องแดดออกเต็มที่เลยนะปุ้ย
ฮะ
เบื้องแดดออกแห้งเบื้องหน้ามันโตได้ไปแล้วเลย
เกลือว่ะ
โมเมนปูนขาว อันบกตัว เรือบกตัว
โอ้
โอ้ย
จับ
แลมบ่ เรื่องคิดบอกว่า
ใส่ปลาเหมาความนะ
ป้ามเห่าอย่างดี ว้ายบ่เป็นป้าบ้านนอกได้เว้ยป้าในเมือง
ปลากินยี่ห้อตัวนี้
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ไปแม่ปุ้ยเดี๋ยวหน้าตักมา
โอ้ยจับ
จับจับจับ
คนจับ
กดเอ้า ตัวหน่อยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอง
เออเอาคีบนี่คีบนี่ขีบเบ็ดออกเลย ป้าดิ
ที่เข้าใจ
Fishing Team Fc ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับผม ไม่ต้องกินหรอกครับผม หาซื้อได้อยู่ใส่ครับ ร้านรัตนฟิชชิ่งครับผม ซองละ20 บาทเนาะ กับประมาณครึ่งโลนะครับผม
40
40 บาทครับผมโทษที่ครับ นี่ครับผม หาซื้อกันได้ครับ เดี๋ยวจะออกสู่ตลาดเร็วๆนี้ครับผม ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ตกง่ายกินไว
หอมครับผม โอ้ยหลุดซะเนาะ
โอ้ย
อยู่แล้วว่ากันนี่ไหมโอ้ย ผมมื่อนี้กะ ตาปลาเลี้ยงนะครับผม แต่ว่าแม่นจะว่าสิได้กินกันง่ายๆนะครับผม กินยากครับ ให้อาหารลงไป ปลาก็บ่กินเนาะ เพราะว่าปลาถาพ้นแล้วครับผม ใส่กะขนมปังครับฟาร์มเห่าครับ กินเดียวคนครับปลา มาเบิ่งกันครับว่าสิได้จักตัวนี่ มาท่านครับผมมาท่านเมื่อนี้ นี่มันปลาหน่อยครับ
ลงมาโลแล้วมาแล้ว
จะพูดทำไมเนี่ยฮะ
<laughs> นี่ไง
นี่ครับผม
ต่ออยู่เบิดมือปลาเข็งตัวเดียว นี่ไง วิอะไรอ่ะ โอ้ยนินเจ้าค่ะ
นี่ครับผม นี่ครับปลานิลครับผม ก็ประมาณนี้นะ ขั้นหน่อยคือหมานมา โอ้ยอดสวาเนี่ย เสือสูบก็บ่ได้เอามาหามึงเลย
พอเหอะมันไม่กินแล้ว
เดี๋ยว
ไหนเวลาไม่เห็นมีเลย26เหลือ4 นาทีนะ4 นาทีนะป๊า ไม่กินก็กลับ โอเคนะ
ลงไปกินเลย นิลใหญ่ครับผม
ที่ตักอะ รุดรุด
โอ้โหเกาะนิดเดียวเอง แดงเลยอะ นี่ครับผม นี่ครับ
ประมาณกี่โล
ประมาณ8 ขีดครับผม
มันเยี่ยวอะ ปลาเยี่ยว ทำไม ไม่เคยเจอปลาเยี่ยว ไอ้น่า เอาจริงๆ เงินมา เงินมาก็ไม่เคยเจอปลาเยี่ยว
เอายังไงวะ
เอ้า
ที่ตัก
ที่ตัก
ตอนนี้ มาแล้วครับ
ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย ปลาตัวที่เท่าไหร่
กินลึกครับตัวนี้ นี่ครับ เครื่องโลครับ นี่นะครับโอเคครับผมทริปวันนี้ครับ ปลานิล4ตัวเนาะ ปลาหมอเดี๋ยวเราปล่อยนะครับผม แล้วก็ตะเพียน1ตัวครับ ตะเพียนนี่ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผม
ปลาหมอ
เรามาปล่อยปลาหมอกันครับผม แต่ปลาหมอไซส์ใหญ่นะ นี่ใหญ่สุดมันแล้วนะ ปิ้งอร่อย ไป
ปลานิลเล็กอ่ะปล่อย
ไป
ปลานิลตัวเล็กอ่ะปล่อย เออ เอากลับแค่3ตัว
ปล่อยนะครับผม ไป
รวมๆแล้ววันนี้ได้กี่โล
ประมาณ3ครับผม 2 ถึง 3นะ ตักอันนั้นขึ้นมาหน่อยพอละ
Okay.
โอเคครับผมที่วันนี้ครับ ปลานิล3ตัวนะ
เลือดใครอ่ะ
ปลานิล3ตัวแล้วก็ ตะเพียน1ตัวครับผม ได้แผลครับ ไม่มีผ้ามาครับผม
พอยัง
พอแล้ว
บ๊ายบาย ฝากด้วย ฝาก
โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม EP ต่อๆไปเจอกันครับผม โอเคครับผม เก็บแล้วครับ บ๊ายบาย